x-max นะครับ มาติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 40 วัตต์นะครับ อันนี้เหลืองต่ำขาวสูงนะครับ ไฟต่ำนะครับ สีเหลืองนะครับ เนี่ยไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับ มาดูแสงกันนะครับ แสงไฟต่ำนะครับผมเป็นสีเหลือง สูงต่ำพร้อมกันนะครับ คือขาวและเหลืองนะครับ ข้างบนเป็นขาวนะครับ ข้างล่างเป็นเหลืองนะครับ กดไฟสูงไฟพาสจะเป็นขาวล้วนนะครับผม นะครับตามมือเลยนะครับ เวลาเราพาสจะเป็นขาวล้วนนะครับผมจะไม่มีเหลืองออกมานะครับ ก็คือไฟสูง ต่ำสูงต่ำสูงนะครับ คนละระดับนะครับ เปิดพร้อมกันก็ได้นะครับ ก็คือมีสวิตช์คุมนะครับ เปิด ต่ำหรือจะเปิดสูงต่ำพร้อมกันได้ครับ ประมาณนี้ ที่ไฟสูงไฟพาสของรถเดิมๆนะครับ ก็จะพ่วงกับสปอตไลท์ที่เป็นไฟสูงนะครับ รุ่นนี้เป็นสีขาวนะครับ คู่เดียวจบ SUNBEAM พร้อมประกัน 6 เดือนเต็ม ทั้งระบบติดตั้งนะครับ สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ